ฆ่าเพื่อนรัก แล้วเจอผีตามหลอนจนตายทั้งเป็น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่เรารู้จักดี เขามีเพื่อนรัก ที่เติบโตมาด้วยกัน เล่นด้วยกัน โตมาด้วยกัน แต่สุดท้าย เพราะเงิน เพราะผู้หญิง เขาเลือกหักหลังเพื่อน เขาวางแผนฆ่าเพื่อนตัวเอง ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพราะความโลภล้วนๆ เขาทำสำเร็จ ได้เงิน ได้แฟนเพื่อน ได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่เขาไม่ได้รู้เลยว่า เขาจะต้องจ่ายคืนทุกอย่าง คืนแรกหลังงานศพ เขาฝันเห็นเพื่อน คืนต่อมา เขาได้ยินเสียงเพื่อนกระซิบที่ปลายเตียง คืนที่สาม เขาเห็นเงาเพื่อนเดินผ่านกระจก และคืนที่สี่ เพื่อนเขามานั่งอยู่ปลายเตียงจริงๆ คนฆ่าเพื่อนใช้เวลาไม่นานในการเสียสติ เขาเลิกงานกลางดึก ไม่กล้ากลับบ้าน เขาล้มป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ เขาตื่นกลางดึก เพราะมีมือเย็นๆจับที่ข้อเท้า สุดท้าย เขาตายเอง ตายในสภาพที่เหมือนโดนบีบคอ ทั้งที่อยู่คนเดียว บาป มันไม่ได้วิ่งตามหรอกนะ แต่ใจของคนบาป มันจะวิ่งหนีอยู่เอง ไม่มีใครตามล่าเขา แต่เขา ตามล่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าฆ่าคนอื่น แค่ความฝัน มันก็ตามล่าเราไปจนตายแล้ว บางคนคิดว่า บาปที่เราทำมันจะจบแค่ตอนคนตาย แต่ความจริง มันไม่จบง่ายแบบนั้นหรอก เพราะบาปที่เราทำมันจะอยู่กับเราในรูปแบบ เงาในใจ ทุกครั้ง ที่เราลืมตา เราจะเห็นมันอยู่ตรงมุมตา ทุกครั้ง ที่เราหลับตา เราจะฝันถึงมัน ทุกครั้ง ที่เรายิ้ม เราจะรู้สึกเสียวสันหลัง คนที่ไม่เคยทำผิด เขาไม่ต้องหนีอะไร แต่คนที่ทำผิด เขาหนีใจตัวเองไม่ได้ตลอดชีวิต อย่าให้เงิน ความรัก หรือความแค้น ผลักเราให้กลายเป็นคนที่ ต้องหนีตัวเอง ไปจนตาย ทั้งหมดนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ถ้าใจคุณ สะดุ้งขึ้นมาสักนิด นั่นแหละ เสียงเตือนจากกรรมเก่า ที่รอให้เราแก้ไข ก่อนจะสายไป หากเรื่องเล่านี้ เตือนสติคุณ หากเรื่องเล่านี้ ถูกใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เขา ได้ตื่น จากความโลภทั้งหลายที่บังตา ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ ขอให้ทุกคน หลุดพ้น จากกรรมเก่าของตัวเอง